เนี่ยเตรียมพร้อมนะครับ พรุ่งนี้มีซอแอนอรดีนะครับมื้อนี้ซอบ่มีซอ มีงานอีหยังนี่ล่ะงานวันเกิดงานวันเกิดภายในไม่หยังนี่แหละที่บ่ต้องอ่านเบิ่งแบบๆเดี๋ยวอ่านเบิ่งแบบๆเดี๋ยวแม่นะครับเอานะครับสนามเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณดาวจากแม่นงนาถยาณนันบอกอ่านผิดขอโทษหลายๆห้าสิบดวงโอ้ยจากแม่นดีหลายขอบคุณหลายๆเด้อแม่ นะครับ ปิดฉากแล้วเครื่องเสียงจะ ปิดฉากแล้วเครื่องเสียงจังน้อยก็บรึมตึมตำแล้วนะครับ นี่เวทีติดกำลังติดไฟติดไฟ เอ่อไฟประดับนะครับ ฉากติดแล้วนี่พี่น้องนะครับ สวัสดีแม่มันธนาเพียงเจริญมีไลฟ์สดไหมครับบอนน คิดว่ามีแม่จอเบิงเนาะเพจของหัวหน้าบอยศิริชัยหรือเพจของคณะนะครับบอนนคิดว่ามีเดอุดรงานแรกแหกมัน พ่อโอนให้เราได้เงิน เออโทษไป สวัสดีพึ่งตอดปวด เอา โอ้ติดจอ สวัสดีแม่วันธนาแม่สมพรแชร์แล้ว อันนี้ห้องชุดนะครับ สวัสดีครับ ห้องชุดกำลังเสียบขนเสียบกระบะ อันนี้ห้องชุดนะครับ เสียบขนแล้วสวัสดีแม่แสงดาวครับ นี่เต้นพระเอก อันนี้ห้านพระครับ มื้อนี้สนามทั้งหลังก็ดีบ่จืนพร้อมพี่น้องนะครับจักหน่อยเอ่อ อามน้อยทศพลเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาแต่งคายออก นะครับเรามาเบิ่งแซ่บเนาะครับแม่ครับ
สวัสดีครับมาซื้อน้ำแต่ว่ารักน้ำแข็งแล้วเมื่อกี้แข็งแก้วหนึ่งเนี่ยพ่อค้าไม่อยู่
พ่อค้าไม่อยู่เนาะ
รอมอบตัว
พ่อค้าไม่อยู่เป็นม่อง
เอาน้ำเปล่าให้มันขอด้วย
น้ำหกขวด สวัสดีแม่สุภาแม่พี่น้องจะเบิ่งจากคนตอนตอนนี้ไลฟ์สดชมกี่คนครับของบอนนค้างนะครับดูกี่ท่านแล้วเอ่ย นะครับดูกี่คนแล้วเอ่ยแม่ เดี๋ยวเบิ่งแซบโน่ก็แม่รัดสดๆเลยมื้อนี้ นะครับพี่น้องข่อยเบิ่งจากคนแล้วเนาะ ห้าร้อยเก้าสิบแปดคน
เอาบินมานี่เหรอ ไม่ค่อยไม่ได้หลายเดือนนี้
สวัสดีหกร้อยท่านสวัสดีแม่เอ่อปาห้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบสวัสดีแม่สวัสดิ์ขอบคุณทุกการ ตอบนะครับสวัสดีหกร้อยท่านครับ น้ำเปล่า
สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ